เราก็จะไปปล่อยปลากันนะครับ ป้ายน้องโมน้องโมเคยมาบ่อยนะครับเดินชำนาญมากรู้ทางเลยครับ ไปแล้วเนี่ยท่าน้ำวัดปากบางนะ ลงไปจะเป็นแพปลา
แล้ว
วันนี้วันอะไร
วันเกิดแม่เอก
วันเกิดพ่อเอกแล้วน้องโมไปพาพ่อเอกไปไหนเนี่ย
ไปปะ
ครับ ไปทำอะไรนะ
ไปปะ
ไปอะไรนะ
ไปไป ไป
ไปหาปลา <laughs> ไปปล่อยปลาเอาพ่อถือให้มาพ่อถือให้มาหนูเดินสะดวกสะดวก
วันนี้
นะโม
ครับผม
เอาขอใหม่
ก็เกิดเออ ไม่มีตังค์อยู่ แล้วจะ ไป แล้วจะอยู่ แล้วจะ
วันนี้วันอะไร
วันเสาร์
วันนี้เป็นวันอะไร
วันเสาร์
เมื่อกี้นะเมื่อกี้เมื่อกี้นะโมบอกว่าวันนี้เป็นวันอะไร
วันเสาร์
ไม่ใช่วันวันอะไรเมื่อกี้นะโมบอกว่า วันนี้วันเกิดอะไร
วันเกิดไปเอก
วันนี้วันเกิดพระเอกนะโมขออะไร
ขอตังค์
ขอตังใคร
ขอตังค์
ขอตังใคร
ขอตังค์
ขอตังพระ ขอตังพระ นะโมบอก อันนี้ก็ วันนี้เป็นวันเกิดของพ่อเอกนะครับน้องโมไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะเนื่องจากมีเพื่อนๆไม่สบายกัน
อยากมา
ครับก็มามาปล่อยปลาในวันเกิดกันนะครับ เอาไปไหว้พระก่อนลูกเข้าไปไหว้พระก่อนเข้าไปกราบหลวงปู่ ถอดถอดรองเท้าลูกถอดรองเท้าอย่าเข้ารองเท้าไปถอดรองเท้ามาถอดรองเท้าไปลูก ถอดรองเท้า
แล้วก็ได้
เข้าไปกราบพระก่อนลูก นั่งลงลูกนั่งลง นั่งลงกราบพระก่อนอย่าเพิ่งยีบอย่าเพิ่งยีบแบบนั้นลูกกราบพระก่อนนั่งลงแล้วกราบพระก่อน กราบพระก่อนนะ อ่ะลูกขอพรแล้วกราบพระก่อนลูก กราบไปสวยกราบลงไปที่พื้นเลยกราบลงไปที่พื้นเลย กราบลงไปเลยที่พื้นเลยเอามือเอามือแปะไว้ที่พื้นเลย อ่าขึ้นมาใหม่ กราบอีก กราบอีกครั้งหนึ่ง อ่า โอเค เราก็จะไปปล่อยปลากันนะครับ ไป นะโมนะโมเคยมาบ่อยนะครับเดินชำนาญมาก รู้ทางเลยครับ ไปแล้วเนี่ยท่าน้ำวัดปากบางนะ ลงไปจะเป็นแพปลา
ถึงแล้ว
วันนี้วันอะไร
วันวันเกิดแม่เอก
วันเกิดพ่อเอกแล้วนะโมไปพาพ่อเอกไปไหนเนี่ย ครับ
ถึงก็
ไปทำอะไรนะ
ถึงก็
ไปอะไรนะ
ถึงก็ได้ ปลา
ไปหาปลา <laughs> ไปปล่อยปลามาพ่อถือให้มาพ่อถือให้มาหนูได้เดินสะดวกสะดวก
อันนี้ หนู
ปลาเต็มเลยไปลูกไป ไปปล่อยปลากัน เออ เดินช้าจังเลย มาเร็วมาเร็วมาเร็วเข้าร่มเร็วเข้าร่มเร็ว
ปลาจะไปกินไม่ได้
เข้าร่มเลยเข้าร่มเลยปลาเต็มเลยน้ำแรงด้วย นี่น้ำขึ้นนะครับ ปล่อยตรงร่มๆดีกว่านี่ปล่อยตรงร่มกันอย่างนี้ตรงนี้ร่มๆลงมา ปล่อยตรงนี้ลงมาปล่อยอย่างนี้ ปล่อยอย่างนี้เร็ว มายืนปล่อยร่มๆนี่ตรงนี้ตรงนี้ร่ม มานี่ก่อนเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยนี่เดี๋ยวค่อยเอามานี่มาปล่อยปลาก่อนเร็ว ปล่อยปลากันนะครับ
เอาแก้ว
เออเดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยววันนี้มามาปล่อยปลาพ่อก่อน มาเร็ว อ่ะถือ อ่ะถือ
มีใบ
พูดพูดตามพ่อนะ
มั่ง
นะโมตัสสะ
น้ำมูตาตา
ภะคะวะโต
เอโต
อะระหะโต
เอ โต
สัมมา
สามา
สัมพุทธัสสะ
ตาหูตาตา
นะโมตัสสะ
น้ำมูตาตา
ภะคะวะโต
เอโต
อะระหะโต
เอโต
สัมมา
สามา
สัมพุทธัสสะ
ตาหูตาตา
นะโมตัสสะ
นะโมตาตา
ภะคะวะโต
เอโต
อะระหะโต
เอ โต
สัมมา
สมา
สัมพุทธัสสะ
ตาหูตาตา
วันนี้
ปาหี
ข้าพเจ้า
ตาบะตา
ชื่ออะไรลูก ชื่อ
ปะเตเบเอ
ชื่อชื่ออะไรชื่อหนูหนูชื่ออะไรเด็กชายอะไร
เจตาอากายาตาไว
เอกอะไรชาวายข้าพเจ้าในชาวายขอไถ่ชีวิตปลานี้ สู่แม่น้ำแม่กอง
มาเจยา
สู่แม่น้ำแม่กอง
ดูมันคือไม่โก
ขอให้ปลานี้เอาลงล่างเอาลงล่างนะเอาลงล่างนี้ขอให้ปลานี้ อยู่รอดปลอดภัย ในสายน้ำแห่งนี้ อ่ะลงไปปล่อยนี่นะโมปล่อยไปแล้วอ่า
อันอันไหนอ่ะ
ไปแล้วปลาไปแล้ว แล้วก็พานะโมปล่อยปลาในตอนคล้ายวันเกิดพ่อเอกนะครับ อันนี้ก็นะโมเอาอาหารปลาเลี้ยงเร็ว หนูเทใส่แก้วเหรอใส่ถุงก็ได้มั้งเนี่ย
เออแต่เนี่ย
อ่าวางวางนี้วางนี้ก่อนวางนี้ก่อน อ่ะ ต่อ อ่ะโอเคให้ เออเทงั้นแหละเทงั้นแหละลูก เทงั้นแหละ เทดิเทดิเทงั้นแหละ เอามือหยิบทำไมเราเทดิเทแบบเมื่อกี้เนี่ย เออค่อยๆเทค่อยๆเทโอ้เทหมดเลยเหรอ เอาไม่ไปเอาไม่ไปเอาไม่ ปลาเต็มเลย เอาหยิบเลยหยิบมาถุงเลย หยิบมาทั้งถุงนั่นแหละมาเททั้งถุงเลยก็ได้ ต้องเทใส่แก้วมาอีกอะ
หมดตีเลย
ค่อยๆเทเทเทนิดเทนิด ไปเทช่องนู้นดิมาเทช่องนี้เดี๋ยวล่นลงไปไปเทตรงนู้นไปเทตรงเหล็กนู้น เออเทตรงเหล็กเหล็กกั้นนั่นน่ะนั่นแหละ โอ้เททีเดียวหมดเลย ค่อยๆเทดิ โอ้เททีเดียวพรวดเดียวหมดเลย เอาไม่เอาไม่ วันนี้พี่มนไปโรงเรียนนะครับ น้องนโมน้องโมเขา เอ่อ ที่ห้องมีคนเด็กไม่สบายกันเยอะเลยนะครับก็เลยน้องนโมก็เลย ให้หยุดก่อน อืม เต็มเลยครับปลาตะเพียนแดงครับ เพียนทอง ให้พ่อให้พ่อเทมั้งดิให้พ่อถุงหนึ่งไปเอาให้พ่อถุงหนึ่งอันนี้ถุงเอาถุงมาทิ้งนี่ เอาถุงมาทิ้งนี้ลูกเอาถุงมาทิ้งนี้ ถุงทิ้งนี้ หมดอย่างนี้ยังไม่หมดเลย มาเอาไม้พ่อถุงด้วยให้พ่อให้ถุงหนึ่งเอาไม้พ่อถุงหนึ่ง ถือมาสองถุงเลย ให้พ่อให้ถุงหนึ่งน้ำโมให้ถุงหนึ่งไงค่อยๆให้นะมันเดี๋ยวหมดแล้วนะหมดแล้วนะ ค่อยให้กันแล้ว ถ้าทอดพ่อทอดแมสได้แล้วลูกทอดแมสได้เพราะว่าเราอยู่ตรงนี้เราไม่มีใครแล้ว <laughs> ให้แบบโกหมดนะครับให้แบบโกหมดนะครับถุงสุดท้ายแล้วนะให้แบบโกหมดนะ อยากเล่นนานๆไง อ่ะลูกอ่ะ เราจะไปล้างมือ โอ้ เทให้หมดเลย หมดแล้วไปบ๊ายบายปิดคลิปก่อนบ๊ายบาย